การที่ผู้ชายจะไล่ตามผู้หญิงหรือมีความสนใจในตัวผู้หญิงนั้นไม่ใช่เรื่องที่สามารถตีกรอบหรือกำหนดได้แน่นอน เพราะผู้ชายแต่ละคนมีความชอบและความสนใจที่แตกต่างกันไป แต่มีบางลักษณะและคุณสมบัติที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะดึงดูดหรือชอบไล่ตามจากผู้หญิงในระยะยาว ซึ่งสามารถอธิบายได้อย่างละเอียดดังนี้ 1. ความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ชายมักจะสนใจในผู้หญิง ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นในท่าทางการพูดจาหรือการตัดสินใจมักจะดึงดูดให้ผู้ชายอยากเข้ามาทำความรู้จัก เพราะความมั่นใจมักจะบ่งบอกถึงการรู้จักตัวเองและรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ซึ่งถือเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ผู้ชายสนใจในตัวคุณตัวอย่างผู้หญิงที่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองถึงแม้จะไม่สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานบางอย่างแต่เธอก็สามารถยิ้มแย้มและไม่รู้สึกเขินอายเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักและความเคารพในตัวเอง 2 ความเป็นธรรมชาติผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงที่ไม่พยายามจะเป็นใครคนอื่นหรือแสดงท่าทางที่ไม่เป็นธรรมชาติเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนรอบข้างการที่ผู้หญิงแสดงออกเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความสบายใจและอยากที่จะรู้จักเธอในระยะยาวตัวอย่างผู้หญิงที่ไม่พยายามแสดงออกเกินจริงหรือแต่งตัวให้ดูดีในทุกโอกาสแต่กลับเลือกที่จะแต่งตัวตามความสะดวกสบายหรือการมีอารมณ์ขันและท่าทางที่เรียบง่ายทำให้เขารู้สึกว่าเธอเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายและเป็นมิตร 3 ความอ่อนโยนและความใส่ใจความอ่อนโยนและความใส่ใจในผู้ชายมักทำให้เขารู้สึกว่ามีความพิเศษและมีความสำคัญผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับการแสดงความห่วงใยจะทำให้ผู้ชายรู้สึกอบอุ่นและมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นการที่ผู้หญิงทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญจะช่วยสร้างความสนใจให้เขาอยากไล่ตามและให้ความสำคัญกับผู้หญิงคนนั้นมากขึ้น ตัวอย่างการที่ผู้หญิงทำอาหารที่เขาชอบหรือแสดงความห่วงใยในวันยากลำบากของเขาเช่นการส่งข้อความถามไถ่ถึงสุขภาพหรือการให้กำลังใจทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงการสนับสนุนและความใส่ใจอย่างจริงใจ 4 ความฉลาดและมีทัศนคติที่ดีผู้ชายหลายคนจะถูกดึงดูดจากผู้หญิงที่มีทัศนคติที่ดีในชีวิตและสามารถพูดคุยได้หลากหลายเรื่องผู้หญิงที่มีความคิดริเริ่มและสามารถพูดคุยในหลายหัวข้อได้ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าการคบหากับเธอเป็นสิ่งที่น่าสนใจและไม่จำเจเพราะเขาจะได้เรียนรู้จากเธอและเติบโตไปด้วยกัน ตัวอย่างผู้หญิงที่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่หลากหลายตั้งแต่เรื่องการทำงานไปจนถึงการแบ่งปันมุมมองชีวิตทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่มีความรู้และสามารถสร้างการสนทนาที่ลึกซึ้งได้ 5. การมีชีวิตที่มีความสุข ผู้ชายมักจะชอบผู้หญิงที่มีความสุขในชีวิตตัวเองและไม่พึ่งพาผู้ชายเพื่อให้รู้สึกมีค่าผู้หญิงที่มีความสุขและทำให้ชีวิตของตัวเองเต็มไปด้วยความสนุกสนานมักจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายเข้ามาหาเพราะเขารู้สึกว่าเธอสามารถเติมเต็มชีวิตของเขาได้ในทางที่ดีตัวอย่างผู้หญิงที่สนุกกับการออกไปทำกิจกรรมต่างๆหรือการท่องเที่ยวมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือมีกิจกรรมที่เธอรักเช่นการทำงานศิลปะหรือการเล่นกีฬาที่ทำให้เธอมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง 6. การดูแลตัวเอง การที่ผู้หญิงดูแลตัวเองทั้งในเรื่องของสุขภาพและการรักษาความสะอาดเป็นสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะชื่นชมผู้หญิงที่มีการดูแลรูปร่างการทานอาหารที่มีประโยชน์และการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจมักจะดูดึงดูดและทำให้ผู้ชายสนใจมากขึ้น เพราะมันแสดงให้เห็นถึงการมีวินัยและความรักในตัวเอง ตัวอย่างผู้หญิงที่มักจะไปออกกำลังกายดูแลผิวพรรณหรือใช้เวลาว่างไปกับการทำกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพมักจะได้รับความสนใจจากผู้ชายที่ชื่นชอบคนที่มีวิถีชีวิตสุขภาพดี 7. ความเป็นตัวของตัวเอง ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีความเป็นตัวของตัวเองและไม่พยายามที่จะเอาใจหรือพยายามให้ตัวเองเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่การที่ผู้หญิงแสดงออกในแบบที่เป็นตัวเองทั้งในเรื่องการแต่งตัวพูดจาหรือการแสดงออกทางอารมณ์จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขากำลังสนใจในคนที่แท้จริงและนั่นทำให้เกิดความสนใจในระยะยาวตัวอย่างผู้หญิงที่เลือกแต่งตัวในสไตล์ของตัวเองและไม่ต้องไปตามเทรนด์แฟชั่นทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความซื่อสัตย์ในตัวเองซึ่งทำให้ผู้ชายรู้สึกประทับใจในความจริงใจของเธอ 8. การให้พื้นที่และความอิสระผู้ชายมักจะชอบผู้หญิงที่สามารถให้พื้นที่และความอิสระแก่เขาไม่จับจองพื้นที่ในชีวิตของเขาเกินไปผู้หญิงที่ไม่หวงหรือคอยควบคุมชีวิตของเขาจะทำให้เขารู้สึกไม่ถูกบังคับหรือกดดันและสามารถรักษาความเป็นตัวเองในความสัมพันธ์ได้ ตัวอย่างผู้หญิงที่เข้าใจว่าผู้ชายต้องการเวลาส่วนตัวเช่นการออกไปกับเพื่อนหรือการทำงานต่างๆและไม่พยายามที่จะขัดขวางหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องส่วนตัวนั้นมากเกินไป 9ความน่ารักและอ่อนโยนผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงที่มีท่าทางน่ารักอ่อนโยนหรือมีความอบอุ่นในตัวเองการแสดงออกอย่างสุภาพและอ่อนโยนทั้งในคำพูดและการกระทำสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ชายได้ ตัวอย่าง การแสดงออกถึงความสุภาพการพูดจาด้วยความอ่อนโยนการยิ้มและมีมารยาทดีเมื่ออยู่กับผู้อื่นหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือคนอื่นในสถานการณ์ต่างๆจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเธอมีความอ่อนโยนและมีเสน่ห์สรุปการที่ผู้ชายจะไล่ตามผู้หญิงนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่มีสูตรตายตัวแต่คุณสมบัติที่กล่าวถึงเช่นความมั่นใจในตัวเองความเป็นธรรมชาติความอ่อนโยนความฉลาดและความเป็นตัวของตัวเองล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกดึงดูดและอยากเข้าหาผู้หญิงมากขึ้น ทั้งนี้การรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์และความเคารพซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ผู้ชายมีความสนใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ การที่ผู้ชายจะชอบเข้าหาหรือวิ่งไล่ตามผู้หญิงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การเป็นผู้หญิงที่ดีเท่านั้นแต่มันเป็นการรวมกันของหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพการแสดงออกและการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าจริงๆแล้วผู้ชายจะสนใจและวิ่งไล่ตามผู้หญิงในลักษณะต่างๆเพราะสิ่งที่พวกเขารู้สึกดึงดูดไม่ใช่แค่การเป็นคนดีในความหมายทั่วๆไปแต่เกี่ยวข้องกับความสามารถในการเป็นตัวของตัวเองและการมีความสัมพันธ์ที่เป็นไปอย่างสมดุลและตรงไปตรงมา1ความมั่นใจในตัวเองผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองมักจะมีเสน่ห์ ที่ดึงดูดให้ผู้ชายอยากเข้าใกล้เพราะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นและมีท่าทางที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายเพื่อยืนยันความสำคัญในชีวิตตัวอย่างผู้หญิงที่รู้จักตั้งขอบเขตในชีวิตและความสัมพันธ์ทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากจะรักษาความสัมพันธ์และแสดงความเคารพ2การให้ความสำคัญกับตัวเอง ผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับตัวเองและชีวิตของตัวเองเช่นการตั้งเป้าหมายการทำงานการดูแลสุขภาพหรือการมีความสนุกสนานกับกิจกรรมที่เธอรักจะทำให้ผู้ชายเห็นถึงความเป็นอิสระและรู้สึกดึงดูดใจในตัวเธอการไม่วิ่งตามผู้ชายและไม่ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาชอบเป็นสิ่งที่สร้างความสนใจให้ผู้ชายมากขึ้น ตัวอย่างผู้หญิงที่ทำงานหนักเพื่อความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวหรือผู้หญิงที่ใช้เวลาว่างไปกับการทำสิ่งที่เธอรักเช่นการเดินทางหรือการฝึกฝนทักษะต่างๆ 3. ความจริงใจและความมีคุณค่าในตัวเอง ความจริงใจและการมีคุณค่าในตัวเองเป็นสิ่งที่ผู้ชายให้ความสำคัญผู้หญิงที่สามารถแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาและไม่แสร้งทำจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและน่าเคารพเพราะผู้ชายจะรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถในการเข้าใจตัวเองและให้เกียรติในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ตัวอย่างการที่ผู้หญิงพูดความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกหรือสิ่งที่เธอต้องการในความสัมพันธ์จะทำให้ผู้ชายเห็นถึงความโปร่งใสและการเคารพในความสัมพันธ์ 4. ความสนุกสนานและมีชีวิตชีวาผู้หญิงที่สามารถสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและมองโลกในแง่ดีมักจะดึงดูดผู้ชายให้เข้ามาหา ความสนุกสนานและการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆทำให้ความสัมพันธ์ดูมีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อผู้ชายมักจะชอบผู้หญิงที่สามารถทำให้เขาหัวเราะและสนุกกับการใช้ชีวิตตัวอย่าง ผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันและสามารถมองโลกในแง่ดีแม้จะเผชิญกับสถานการณ์ยากลำบากก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกถึงความเข้มแข็งและความน่าสนใจในตัวเธอ 5การให้พื้นที่และการเคารพในอิสระผู้ชายหลายคนชอบผู้หญิงที่สามารถให้พื้นที่และอิสระแก่เขาไม่ยึดติดหรือพยายามควบคุมชีวิตของเขาผู้หญิงที่มีความเข้าใจในเรื่องของพื้นที่ส่วนตัวและเคารพในการใช้ชีวิตของเขาจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าสามารถมีความสัมพันธ์ที่ยืดหยุ่นและมีความสุขร่วมกันได้ ตัวอย่าง การที่ผู้หญิงไม่คอยตื้อหรือกดดันให้ผู้ชายทำตามความคาดหวังทั้งหมด จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขามีอิสระในการตัดสินใจในชีวิต 6 การสร้างความเคารพซึ่งกันและกันความเคารพในตัวเองและในคนอื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อผู้หญิงสามารถรักษาความเคารพในตัวเองและในคนที่เธอรักผู้ชายก็จะรู้สึกมีคุณค่าและอยากให้ความเคารพตอบกลับตัวอย่าง ผู้หญิงที่เคารพความคิดเห็นและความต้องการของผู้ชายในความสัมพันธ์รวมถึงสามารถรับฟังและเข้าใจความรู้สึกของเขาจะทำให้ความสัมพันธ์มีความเสถียรและยั่งยืน 7. ความอ่อนโยนและความอบอุ่นผู้ชายหลายคนชอบผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและสามารถให้ความอบอุ่นในความสัมพันธ์เพราะมันทำให้เขารู้สึกถึงการสนับสนุนและความรักที่แท้จริงผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนในคำพูดและการกระทำสามารถทำให้ผู้ชายรู้สึกปลอดภัยและเป็นที่รัก ตัวอย่าง การที่ผู้หญิงสามารถแสดงความห่วงใยและความอบอุ่นในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือการช่วยเหลือในการแก้ปัญหาต่างๆให้กับผู้ชายจะทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์สรุปการที่ผู้ชายจะชอบเข้าหาหรือวิ่งไล่ตามผู้หญิงนั้นไม่ได้เกี่ยวโยข้องแค่กับการเป็นผู้หญิงที่ดีตามความหมายทั่วไปแต่ยังเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองความเป็นธรรมชาติความฉลาดและการมีความสัมพันธ์ที่มีความเคารพซึ่งกันและกันสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกดึงดูดและอยากเข้ามาทำความรู้จักมากขอ ความสัมพันธ์ที่ดีควรเกิดจากการเคารพและเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ใช่การพยายามวิ่งตามหรือทำตัวให้คนอื่นชอบอย่างเดียวค่ะ